กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเรานะครับ คัดสรรนะครับ ใหม่สดทุกวันครับ งวดวันที่ สิบหก กันยาหกสี่นะครับ ซื้อหวยยังโยมนะครับ ของแท้ต้นตำรับนะครับ ซื้อหวยยังโยมนะครับ สามตัวให้มานะครับ เก้าสี่สาม เก้าสี่หก เก้าสี่สาม เก้าสี่หก เก้าสี่สาม เก้าสี่หก สองตัวนะครับ สามสี่สามแปด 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 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ซื้อหวยยังโยมนะครับ ของแท้ต้นตำรับนะครับก็นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ผิดถูกไปว่ากันนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ สิบหก กันยาหกสี่นะครับ แอดหวังนะครับ แอดหวังนะครับ เด่นนะครับ เด่นให้หลักหก รองให้หลักแปดนะครับ สามตัวแอดหวังนะครับ แปดหกศูนย์ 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 รองนะครับ แปดแปดห้า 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 สองตัวเด่นนะครับ หกศูนย์ ลองนะครับ แปดห้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดหวังนะครับ ก็นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ก็นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ยังอยู่กับแอดหวังนะครับ สองตัวนะครับ เด่นก็ให้หลักหก รองก็ให้หลักแปดนะครับ เหมือนกันนะครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า นะครับ เด่นนะครับ รองนะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า นะครับ แอดหวังนะครับก็นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ถูกหวยทุกทุกท่าน รวยทุกทุกงวดนะครับ กราบสวัสดีครับ